เรื่องนี้ไปดูภารกิจหลังฝนตกที่เคยเห็นแต่ไม่เคยทำ
สวัสดีครับ ผมนายขจรศักดิ์ศิริยานนท์ครับจากจังหวัดเชียงรายร้านค้านะครับ พายุเข้านะครับ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ร้านนี้ฝนตกครับเลยจะเข้าไปปลดผ้าใบลงกันฝนสาดเข้าร้านครับเอาหนุ่มๆทั้งนั้นเลยมาช่วยกันปลดผ้าใบมาฝนจะได้ไม่สาดเข้าร้านเอาปลดพร้อมๆกันนะ เอาเลยเอา เฮ้ย ผ้าใบนี่ปลดไม่พร้อมกันน้ำมันก็ไหลใส่หัวดิเอา ฮ่าฮ่าครับโอ้ย โอ้เต็มหัวเลยฮ่าไหมล่ะ ปลดผ้าใบครั้งนี้ไม่คิดว่าจะได้ฮาแต่กลับได้ฮาเต็มๆซะอย่างนั้น <laughs>
นี่หาจริงๆนะจ๊ะ
ก็ฮาจริงๆนะสิ
ยิ่งดูซ้ำทีกี่ที
ยิ่งที่ยิ่งฮา
เอาหาได้ เลย
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
น้องเขามีน้ำใจครับมาช่วยน้ำขังอยู่ตรงร่องผ้าใบนะครับแล้วเอาลงไปพร้อมกันนะครับก็เปียกกันแบบในคลิปเลยครับ
ถือว่าสำเร็จนะเพราะน้ำไม่ได้สาดเข้าร้าน แต่สาดเข้าตัวเองเท่านั้นเอง
ขอขอบคุณคุณขจรศักดิ์สิริยานนท์จังหวัดเชียงรายเรื่องเอาผ้าใบลงเปียกทั้งตัว